สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อิเอ๋อชาแนลนะคะ เราอยู่กันที่ โอเอ็นไนท์ นะคะ บ้านอยู่สบาย3นะคะ นครราชสีมาค่ะ หรือว่าโคราชนะคะ นี่เราพากันมาดูร้านนี้เลยค่ะ ผลไม้บุฟเฟ่ปั่นนะคะ 25 บาทให้เยอะมาก
อะไรดีครับเลือกได้เลยนะครับหยิบแก้วแล้วก็เลือกได้ นะ อันนี้แฟนคลับเลยเหรอ มาทุกวันใช่ไหม เป็นลูกค้าประจำนะครับ
เดี๋ยวจะปอกกล้วยเองด้วย บุฟเฟ่ต์ใส่อะไรพี่
คือลูกค้าเป็นชาวต่างชาติคนนี้เขาเหมือนเล่นกีฬาเนาะ เขาเป็นยูสปีกไทย พูดไม่ได้
ไม่ทานน้ำตาลด้วยรัสเซียเหรอ
โอเค รัสเซียเนาะ
เขาไม่ทานน้ำตาล
นี่นะ
อันนี้ของใครคะ
นี่เป็นร้านที่ขายเอาอะไรดีครับเลือกได้เลยนะครับ เดี๋ยวขอดูแก้วนี้ก่อนเลยเลือกได้เลยนะครับ เราตรงไหนไม่ถึงบอกได้นะครับ นี่ดูคนที่เขาเลือกก่อน แก้ว นี่นะจัดไปนี้แก้วละ35 บาทนะครับเป็นไซส์ใหญ่นะครับ นี่นะ นะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะฝาก
เลือกเองทานเองนะคะ
นี่นะคะ เยอะมาก มีแก้วละ25บาทแล้วก็35บาทนะคะหยิบได้ไม่อั้นเลย
อันนี้แม่ค้าขายทุกวันไหมครับเนี่ย
ทุกวันค่ะ
ขายทุกวันเลยนะครับ
ยกเว้นวันเหนื่อยค่ะ
ยกเว้นวันเหนื่อยนะครับ
อะโวคาโดแม่ค้าก็จะปอกให้
เหนื่อยเดือนละครั้ง
เดือนละครั้งนะประมาณเดือนจะเหนื่อยประมาณ
สดๆเลยนะคะ
ปลายเดือนเลยค่ะ
วันไหน ปลายเดือน
สงกรานต์ก็ยังไม่ได้หยุดเลยค่ะ
วันนี้ตั้งแต่สงกรานต์ก็ลากมาเลยนะ
ได้
ใส่อะไรนะครับ
น้ำผึ้งค่ะ
น้ำผึ้งอ๋อนี่มีน้ำผึ้งด้วย นี่อันนี้เพิ่มราคาไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เพิ่มนะ
มาเลยค่ะ ส้มปั่น 90 150 150ค่ะ ปลาสดๆเลยนะจ๊ะ
ขอบคุณครับ นี่อันนี้เดี๋ยวนะอันนี้แม่ค้าหยิบเองนะไม่เกี่ยวกับลูกค้านะ
มะนาวเย็นค่ะ
มะนาวเย็นคือไม่ถึง
มะนาวไม่ปั่นค่ะ
อ๋อไม่ปั่น
เพราะว่ามะนาวจะหมดแล้วเขาจองไว้
อ๋อ
นี่ทางร้านก็มีขายหลากหลายเลยนะคะน้ำมะพร้าวก็มีนะคะ
น้ำผึ้งกับนมหรือมะพร้าวนมสดก็อร่อย25ค่ะ
ลูกค้าตกใจเฮ้ยจริงเหรอ
อะโวคาโดมะพร้าว25 บาทค่ะ
นี่ แก้ว25 2แก้ว50 ลูกค้าขำอ่ะ
ค่ะ
เห็นได้ยินราคาแล้วขำ
สมัยก่อนขาย20
มันใช่เหรอ
บาทนะคะ
ผมว่าก่อนขาย20 บาท
เพิ่งมาขึ้นเมื่อธันวานี่เอง
อ๋อนี่เเขาเพิ่งขึ้นไม่กี่เดือนนี่เองเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่านมแพงน้ำตาลแพงแค่นั้นเอง
นี่จุดประสงค์หลักคือแค่นั้นเองเนาะที่ขึ้นนะครับ นี่แล้วขายดีทั้งสองฝั่งเลยฝั่งนู้นด้วยโอ้โห
แตงโมก่อนนะ เอากล้วยอย่างเดียวเนาะกล้วยแตงโมโอเค
กล้วยแตงโม กล้วยแตงโมแตงโมกล้วย
แตงโมกับกล้วยผสมค่ะ
แก้วละ25 บาทนะคะให้เยอะมาก
คือกล้วยตัวนี้เขาไม่ปก
แก้วนี้คือ 25 บาทนะคะ
ไว้ใจได้นะ
ล้วนล้วน
ขูดให้หมดนะ
ค่ะ โอเค
ปิดฝาได้ไหม
ได้ค่ะ
นี่นะ
มะพร้าวปั่นสองแก้วนะคะ
อันนี้จะเป็นเสาวรสนะคะ
เดี๋ยวอันนี้ตักอะไรเนี่ย มะพร้าวนี่นะ มะพร้าวแท้เลย
ไม่ผสมค่ะรับรองค่ะ
นะนี่คือเอามาปั่นนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวสตรอเบอรี่ปั่นราคาก็50 35 บาท มะพร้าวก็20 30 บาทราคาตามนี้นะครับ
ลืมฝาอย่าลืมหลอดนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ว่าไงคะ
เหลือใครยังไม่ได้เลยคะ
ต้มเสาวรสหนึ่ง ต้มเสาต้มเสา
แค่รอ
ลูกค้าเต็มหน้าร้านเลย
นี่จ้ามาเลือกได้เลยนะจ๊ะนี่นะ
ของน้องได้ยังอ่ะลูก
เอาเลยคะ
อันนี้เสาวรสอย่างเดียวแม่ค้าหยิบให้นะ
ของหนูหวานหน่อยนะคะ หวานนะคะ เพิ่มหวานค่ะ
อันนี้ก็คือตัวมะพร้าวปั่น
มะพร้าวปั่น20 บาทค่ะ เอามะพร้าวใส่มะม่วงค่ะ เรียบร้อยค่ะ จะมีกรอบนะคะเท่าไหร่คะ ได้แล้วมะพร้าว
กล้วยหมดไปแล้วนะครับ
นี่นะคะ ถ้าเป็นอะโวคาโดเขาก็จะปอกให้สดๆตรงนี้เลยนะคะ จะไม่ได้ปอกเปลือกเอาไว้ให้ก่อนนะคะ ถ้าใครสั่งปุ๊บแม่ค้าก็จะมาปอกให้ แล้วก็เอาใส่แก้วปั่นทีเดียว
ตอนนี้ลูกค้าตั้งแต่วันแรกเลย
มะพร้าวปั่นหนึ่งแก้วนะคะ พี่ใส่นมไหม แตงโมส้มค่ะ